ที่ท้องถิ่นนะครับและทางท่านเด่นนครขาวสะอาดประธานกรรมการวัดนะครับ
โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้หนึ่ง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในไทยในประเทศไทย เป็นแห่งแรกสองเพื่ออนุรักษ์ สืบสานและประชาชน ได้แสดงออก และ ให้ความร่วมมือในกิจกรรมประเพณีลอย
ไว้นี้ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ยินดี ขอแสดงความยินดีให้กับนางงามทั้งสาม
ปาทะ วรันทัสสะ
ท่านวิทยาวิรารัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษอดีตท่านเด่นนครนคร
อ่าลอยกันได้เลยครับ อธิษฐานแล้วก็ลอยเลยครับ
ชาดอกไม้ได้ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับอยู่ด้านอยู่ที่ตะวันออกนะครับที่ตะวันออกของเวที นะครับเป็นชุด แต่ในช่วงนั้นก็จะมีดอกไม้เป็นกำๆไว้ในตะกร้านะครับสามารถไปบูชาได้บาทแรกเป็นบาทปัจจัยนะครับ เป็นไปได้สุภาพสตรีนั่งหรือถ้าคุกเข่าได้ก็จะสวยงามมากๆนะครับประเพณีลอยกระทง บุญสมมา บูชาน้ำวัดป่าพิมลมังคลาประเพณีลอยกระทง บุญสมมา บูชาน้ำวัดป่าพิมลมังคลาราม